วันนี้ผมจะพามาดูรายอาหารเช้าที่โรงแรม Holiday Inn นะครับ อันนี้จะเป็นซุปมิโซะนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวต้มนะฮะ แล้วก็จะมีไข่เจียว ข้าวต้มไก่ ขนมจีนครับ แกงเขียวหวานไก่ น้ำยาปลาครับ อันนี้มีประกอบไข่เจียว หัวไชโป๊แล้วก็ข้าวต้มกุ้ยครับ อันนี้เครื่องปรุง อันนี้น้ำเต้าหู้นะฮะแล้วก็ เป็นลูกเดือยถั่วดำถั่วแดง แล้วก็น้ำตาล อันนี้ก็เป็นอาหารไทยนะครับ ซาลาเปา เป็นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว เครื่องปรุงต่างๆครับ มันจะเป็นบัฟเฟอร์ แพนเค้กปาท่องโก๋ ขนมไทย แล้วก็ไอศครีมนะครับ นี่เป็นของหวานครับ นี่เป็นโซนขนมปังปิ้ง ก็ขนมปังต่างๆนะฮะ จะเป็นครัวซอง แล้วก็ ขนมของหวานนะฮะนี่จะเป็นโซนของหวานเลยนะครับ แล้วก็ แยมต่างๆนะครับ นี่เรามาดูโซนสลัดผักกันบ้างนะครับ ก็มีผักมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนนี้กันบ้างนะครับ อาหารเยอะมากเลยนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะ อันนี้ผมก็เรียกชื่อไปถูกนะ ใครรู้คอมเมนต์มันบอกกันหน่อยนะฮะ อันนี้ก็เป็น น้ำเปล่านะครับนี่ก็กาแฟที่นี่มี2จุดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอาหารทางฝรั่งแล้วฮะ ก็มีผลไม้ตามฤดูกาลนะ ชมพู่นะ แตงโมนะ นี้ก็จะเป็น ไส้กรอกนะครับออมเล็ต ออมเล็ตก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เขาทำไปเลยนะครับก็จะมีทั้งไข่ต้มและไข่ลวกนะ นี่ก็ ซอส ก็ไข่ดาวนะมีทั้งแบบสุกและไม่สุกนะฮะ อันนี้โซนน้ำดื่มนะฮะ ก็จะมีน้ำส้ม น้ำฝรั่งน้ำสับปะรดน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำเปล่านะครับ อันนี้เป็นโซนกาแฟอีกจุดหนึ่งนะครับ มาดูบรรยากาศห้องอาหารนะครับกว้างมากแล้วมีหลายโซนนะครับ แล้วก็เลือกมุมเลยครับก็จะวิวเขาวิวทะเล ขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบายแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ